ช่วงชีวิตนี้ไม่มีทางตันกับคุณตัน ภาสกรนทีที่จะมาชี้ทางออกให้คุณผู้ชมทางบ้านจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง คำถามวันนี้การลงทุนใหม่เป็นเรื่องที่เสี่ยงและตัดสินใจยากมากคุณตันไปลงทุนที่อินโดนีเซียใช้หลักคิดอย่างไรในการตัดสินใจครับ
พูดถึงตลาดเมืองไทยก็มีประชากรอยู่ 60 ล้านคน AEC มีประชากร 600 ล้านคน จากเราทำธุรกิจต่างจังหวัดมาเข้าสู่กรุงเทพระดับประเทศ แต่ถ้ามาคิดให้ดีๆ ประเทศไทยเสมือนหนึ่งจังหวัดของ AEC แน่นอนทุกบริษัทที่สามารถเติบโตในประเทศของตัวเองแล้วแข็งแกร่งเนี่ยก็ต้องออกไปต่างประเทศเพราะเราไม่ไปเขาก็มา ถามว่าทำไมต้องไปอินโดนีเซียจริงๆแล้วผมก็สนใจหลายประเทศธุรกิจของผมคือเครื่องดื่ม ตราบใดที่มนุษย์ยังต้องดื่มน้ำเนี่ยเครื่องดื่มก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องเลือกอยู่แล้ว จริงๆแล้วไปถึงแค่1ชั่วโมงผมก็ตัดสินใจปักธงที่จะลงทุนที่อินโดนีเซียเลย อันนี้1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมโทรกลับมาเลยหามิสเตอร์ชิวบอกว่าพรุ่งนี้นั่งเครื่องบินมาเลยครับผมจะลงทุนที่นี่ เพราะระหว่างทางที่ผมนั่งจากสนามบินไปโรงแรมที่ผมจะไปพักเนี่ยสิ่งที่ผมเจอคือโอ้โหร้อนมากเลย แล้วก็รถติดมากอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ผมต้องการแล้วผมเห็นข้างถนนมีคนขายน้ำแบกน้ำแบบเมื่อ 20-30 ปีก่อนนะเคยแบกน้ำแบบถือไม้ไผ่คือมีแต่คนขายน้ำมองไปก็มีแต่คนขายน้ำประเทศของอินโดนีเซียเนี่ยคนส่วนใหญ่แต่งงานเร็วแต่งงานแล้วมีลูกเยอะ ปัจจุบันวันนี้อินโดนีเซียมีประชากร 240 กว่าล้าน แต่เชื่อไหมครับ อีกไม่นานเขาจะเป็น 300 ล้าน เพราะว่าเขาไม่ทำหมัน เขาอยากนิยมที่จะมีลูกเยอะๆ ไม่เหมือนญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์ ประชากรนับวันจะลดลงเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจ ก็โทรกลับไปที่เมืองไทยให้หุ้นส่วนอีกคนหนึ่งมา แล้วก็ผมใช้เวลาอีก1ปีนะครับหาหุ้นส่วน เพราะว่าการที่เราจะไปประเทศประเทศหนึ่งที่เราไม่คุ้นเคยหรือว่าเราไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยเราต้องมีหุ้นส่วนหรือว่า partner ที่ดี ผมใช้เวลา 1 ปีหาคนที่มี DNA เหมือนผม แล้วก็มี distribution ดีๆ ผมก็เลยได้กลุ่ม Alfa เสมือน1ใน2 convenience store ที่ใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซียที่มีสาขาโคโรประมาณ 10,000 สาขาเขามีหน้าที่ช่วยผมทำเรื่อง distribution พอดีเจ้าของ Alfamart เคยเรียกว่าเติบโตหรือรวยมาจากศูนย์เหมือนกันเนี่ยเคยพูดภาษาจีนได้ด้วยคุยกันรู้เรื่อง แล้วก็รู้สึกถูกชะตาคุยแล้วรู้เรื่องเข้าใจกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจครับ ถ้าคุณจะตัดสินใจทำธุรกิจ คุณต้องเข้าใจธุรกิจของคุณ อย่างชัดเจนอย่างลึกซึ้งหรือแตกฉาน คุณต้องรู้ว่าธุรกิจของคุณอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณล้มเหลวหรือเจ๊งครับ